จากหน้าไพ่นะครับคนที่เกิดวันศุกร์บอกดังๆบอกตรงนี้เลยว่าเดือนนี้มีหลากหลายรสชาติให้คุณได้สัมผัสแน่นอนนะครับบางอย่างมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเองบางอย่างเนี่ยเรียกเรียกว่าต้องเอาตัวให้รอดทั้งสถานการณ์ทั้งความรู้สึกนะครับมีไพ่พระพิฆเนศไล่ลำขึ้นมาอยู่นะครับก็เรียกว่าดวงยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคุ้มครองนะครับตำแหน่งตัวตนไพ่วัฏจักรพรหมลิขิตครับนะ The Wheel of Fortune Card นะครับไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เกิดจากกรรมเก่าเกิดจากพรหมลิขิตนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดกันเนี่ยบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้นะครับก็ฝากคนวันศุกร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อเป็นค่าครูค่าวิชาให้กำลังใจผมด้วยนะครับไพ่ใบแรกไพ่ใบนี้สัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเกิดจากกรรมเก่าหรือว่าการตัดสินใจในอดีตที่ผลมาถึงปัจจุบันนะครับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นคือคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่านะครับเช่นเพื่อนร่วมงานเก่าเจ้านายเก่า หรือแม้แต่ คนรักเก่าโอ้ยติดต่อมาหาเหตุอย่างเลยนะครับนะ มันจะกลับเข้ามามีบทบาทหรือว่ามีความสำคัญอะไรบางอย่างมีเป็นกุญแจดอกสำคัญอะไรบางอย่างในชีวิตในเดือนนี้ นะครับหรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบโอกาสที่คุณเคยพลาดไปในอดีตเช่นการสมัครงานการลงทุนหรือว่าการทำโปรเจกต์บางอย่างเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาให้คุณลองใหม่นะครับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่เลยคือย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยเปลี่ยนอาชีพหรือว่าเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ที่แตกต่างไปจากเส้นทางเดิมโดยสิ้นเชิงเลยครับคนวันศุกร์นะครับไพ่ใบนี้แสดงถึงวงล้อแห่งโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแบบไม่คาดคิดด้วยเหมือนกันนะครับมีทั้งดีและก็ท้าทายแต่ล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในเชิงของกรรมเก่าทั้งนั้น นะครับคุณต้องปรับตัวเรียนรู้ปล่อยวางยอมรับกับสิ่งที่ เป็นกรรมเป็นการกระทำในอดีตนะครับเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้เกิดมาในชาติภพนี้หรือว่าเกิดในชาติภพที่แล้วมาแต่มันมาถึงช่วงจังหวะนี้แหละนะครับไพ่ใหญ่อีกใบคือตำแหน่งในเรื่องของความรักไพ่แฮงแมนคนห้อยหัวตรีสังกุอันนี้เขาเป็นกษัตริย์นะแต่เรื่องราว story เขาเนี่ยมันมากจนมากลายเป็นห้อยหัวอยู่กลางอากาศนะครับคนวันศุกร์ความรักจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคลายไม่ออกจะไปทางไหนก็ดูเป็นปัญหาเต็มไปหมด ต้องหยุดคิดต้องใช้เวลาหรือว่าปล่อยให้เหตุการณ์มันคลี่คลายไปเองนะครับความรักช่วงนี้ต้องอาศัยความอดทนและการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเพื่อคลี่คลายความสัมพันธ์นะครับเรื่องเก่ายังไม่คลี่คลายนะครับมันก็จะมีอะไรคาใจกันมาต่อเนื่องจนเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับไพ่ห้อยหัวแบบนี้สะท้อนถึงสถานการณ์ที่มันอึดอัดอาจเป็นเพราะรู้สึกที่ไม่ถูกแสดงออก อย่างตรงไปตรงมาไม่พูดกันตรงไปตรงมาเขารู้สึกไม่ตรงไปตรงมานะครับหรือว่ามีการ รอคอยคำตอบจากอีกฝ่ายอยู่นะครับคนโสดคนที่คุยคุยกันไปคุยไปคุยมาอาจจะหายเงียบไปหรือว่าผุบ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 โผล่เหมือนผี นะครับนะ จะคบก็ไม่คบจะเอายังไงก็ไม่เอาไม่ตัดสินใจไม่พูดสักทีนะครับฉะนั้นเดือนนี้อย่าไปคาดหวังอะไรกับความรักมากหรือว่าอย่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับเขาคนนี้มากในเดือนนี้นะครับค่อยคิดจริงจังในอนาคตกันดีกว่า นะฮะในเรื่องของการงานนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวัน ศุกร์เลยนะครับนี่คือท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะถ้ามองให้เป็นท้าวเวสสุวรรณก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับไพ่ท้าวเวสสุวรรณแสดงถึงความเด็ดขาดความมีอำนาจความสามารถในการตัดสินใจของคุณนะครับจะมีปัญญาเฉียบคม ในการจัดการปัญหาต่างๆนะครับ และอาจจะได้รับการยอมรับนับถือจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้บังคับบัญชาหากมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าตัดสินใจอะไรสำคัญเนี่ย คุณจะเป็นคนสำคัญมากความคิดเห็นของคุณจะสำคัญมาก และเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะแสดงศักยภาพแสดงความเก่งกาจมานะครับการงานอยู่ในช่วงที่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็มีพลังของการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือท้าวเวสสุวรรณ นะครับเป็นเทพรักษาอยู่นะครับความมั่นคงความมั่งคั่งก็ได้บ่งบอกถึงการได้รับโอกาสใหม่ก็ได้การได้รับความไว้วางใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับ consult ที่ปรึกษางานบริหารก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีหรือว่าได้รับสิ่งของเป็นพิเศษ อะไรพิเศษ จากเรื่องของงาน ดีที่สุดและดีกว่าก็คือเรื่องของการเงินนะครับไพ่พระพิฆเนศนาฏราชพระพิฆเนศไล่ลำพระปางพระพิฆเนศลีลานะครับการเงินเนี่ยมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นด้วยก็ดีใจด้วยหลังจากที่เรียกว่าเดือนก่อนหน้านี้ต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บเงินของเก่าเนี่ยออกมาใช้อยากจะเก็บก็เก็บไม่อยู่ การเงินเดือนเดือนนี้เนี่ยเรียกว่าเปรียบด้วยโชคลาภพลังแห่งการสร้างสรรค์ พระพิฆเนศในปางนี้เนี่ยแสดงถึงความอ่อนโยนความสนุกสนานนะครับแล้วก็มีการโชคลาภจากการใช้ศิลปะใช้คำพูดความสามารถเฉพาะทางการเงินดีความสามารถเฉพาะตัว เต็มที่เลยครับหรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ก็จะมียอดมีรายได้ เสริมจากสิ่งที่คุณรักเข้ามาหรือว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนให้การรับๆนะครับสิ่งที่ทำแล้วไม่ได้เงิน ได้ทอง สิ่งที่ผ่านมาที่เหมือนทำฟรีเดือนนี้ก็จะได้เงินได้ทองกลับมาไม่สูญเปล่าครับเอางี้แล้วกันนะแต่เรื่องที่ต้องระวังนะครับ คือตำแหน่งของสุขภาพนะครับไพ่พระ พระกฤษณะอันนี้คือพระกฤษณะ กำลังจะเอาล้อเกวียนเนี่ยตีภีษมะนะครับอันนี้เป็นตำนานมหาเทพภรตะ นะครับ เจอแน่คือเรื่องของความเครียดสะสมแปดดาบเนี่ย ต่อสู้ทั้งภายนอกภายในเหนื่อยกายเหนื่อยใจการนอนหลับพักผ่อนในเดือนนี้อาจจะมีปัญหา นะครับ คือถ้าจะแนะนำว่าเรื่องอื่นๆเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องอะไรที่เราไม่ควรไปรับรู้ก็ไม่ต้องไปรับรู้ไม่ต้องไปแบกคดีใครคดีมันอย่างเงี้ยแล้วกัน นะ เลี่ยงได้เลี่ยง นะครับ การเสริมดวงในเดือนนี้เนี่ยแนะนำคนที่เกิดวันศุกร์นะห้อยติดตัวหรือว่า เปลี่ยนหน้าจอมือถือนะครับเปลี่ยนหน้าจอมือถือเป็นเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับนะแบบนี้ก็ได้เพื่อเอาชนะอุปสรรคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโพสต์ เดี๋ยวผมโพสต์พระพิฆเนศองค์ประจำที่ผมห้อยคอเนี่ยให้ให้ด้วยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์ให้นะถ้าเกิดว่าไม่ได้โพสต์เอ่อสกิดเตือนกันมาด้วยนะที่หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะนะครับเดี๋ยวโพสต์ให้มีมีวอลเปเปอร์ที่ทำไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับนะแบบนี้เพื่อเอาชนะอุปสรรค ต่างๆนะครับหรือว่าหาโอกาสไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศตามสถานที่ที่มีบูชาเสาชิงช้าก็ได้ย่านนั้นมีองค์สำคัญสำคัญถึงสององค์เลยนะอ่าใครอยากรู้ทักมาถามนะครับคอมเมนต์ถามไว้ได้เดี๋ยวแนะนำให้นะด้านการสอนดูด้วยทานบารมีให้บริจาคอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการครับ คนพิการทางหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ นะครับอะไรแบบนี้นะครับทำแล้วกรวดน้ำให้อุทิศบุญกุศลให้สัมให้สัมภเวสีต่างๆฝากบุญผ่านพระแม่ธรณีไปนะครับเสร็จแล้วให้พูดเหมือนท่านฤาษีเออหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนว่าให้พูดว่า ต่อไปนี้ถ้าฉันทำอะไรช่วยฉันด้วยนะให้มีฐานะมากขึ้นมีฐานะคล่องตัวขึ้นแบบนี้นะคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ นะอ่ะสรุปอีกทีแล้วกันสรุปดวงคนเกิดวันศุกร์ในเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเคลื่อนผ่านจุดเปลี่ยนนะครับเคลื่อนผ่านนะไม่ใช่อยู่อยู่ในจุดเปลี่ยนนะเคลื่อนผ่านไปแล้วอาจมีความไม่แน่นอนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักแต่ในด้านดีกับมั่นคงในที่ ในเรื่องของการงานกับการเงินเนี่ยมากขึ้นนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยใครที่ฟังแล้วโอ้รู้สึกว่าละเอียดจังเลยไม่ต้องไปหาดูดวงที่อื่นแล้วเนี่ยไปผมได้ให้ค่าครูผมได้นะทางขวามือนี้เลยให้เท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธานะครับเดือนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ